โอเคข่าวด่วนข่าวด่วน
ด่วนที่สุด
ข่าวด่วนข่าวด่วน ติ๊กอิทธิพลคุณปลื้ม อดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
หนีหมายจับนาทีนี้ข่าวกรองในเบื้องต้นน่าจะซุกอยู่ที่ประเทศเขมร
ประเทศเพื่อนบ้าน
คำถามก็คือไปเจอคดีอะไร
เป็นคดีถ้าจำกันได้นะคะ
เป็นคดีเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วล่ะ
ใช่
สมัยที่ติ๊กอิทธิพลคุณปลื้มยังเป็นนายกเมืองพัทยา
อืม
ยุคนั้น
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายกติ๊กหมายถึงนายกเมืองพัทยา
ไปอนุญาตก่อสร้าง
ใช้อำนาจหน้าที่เซ็นอนุมัติใบอนุญาตก่อสร้างคอนโดมิเนียมที่มีชื่อว่า
Waterfront นะคะ ของบริษัทบาริไฮจำกัดค่ะ
ปรากฏว่า เป็นการออกใบอนุญาตโดยมิชอบ
ใช่
ดังนั้นปปช.จึงชี้มูลความผิด ผิดอาญา
ใช่ค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดอืม
ผิดอาญาผิดอาญาปปช.และอัยการ นัดหมายให้คุณอิทธิพลคุณปลื้มไปรายงานตัวต่ออัยการภาคสองเพื่อนำตัว ส่งฟ้องต่อศาล
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่ไปไม่ไปตามนัดหมาย
สี่กันยา นัดสี่กันยา
นัดสี่กันยาไม่ไปตามนัดหมาย
สี่กันยา ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นปปช.
ออกหมายจับ
จึงรีบทำคำร้องขอให้ศาลออกหมายจับคุณอิทธิพลคุณปลื้ม
ปรากฏว่ายังไม่เจอตัว เดี๋ยววันนี้คงมีความคืบหน้าอาจจะไปค้นที่ไหนอะไรยังไงไปหา
คำถามคือหนีทำไม
อืม
เขาบอกว่า
มันจะหมดอายุความแล้วนะ
เคล็ดมันมีอยู่นิดเดียว
ค่ะ
ไอ้เจ้าคดีเนี่ยมันจะหมดอายุความวันที่สิบกันยา
นั่นแปลว่าถ้าเกิดมาวันที่สิบเอ็ดก็ ก็ทำอะไรไม่ได้หรือเปล่าคะ ถามตรงๆในภาษากฎหมายค่ะ ใช่ไหมคะ อาจารย์คะ
อายุความฟ้องร้อง หยุดนับแล้วหรือยังเป็นข้อกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
ใครรู้แจ้งกันเข้ามาก็แล้วกันทวนอีกครั้งปปช.ชี้มูลความผิดอาญา
ค่ะ
ติ๊กอิทธิพลคุณปลื้ม สมัยเป็นนายกเมืองพัทยาออกใบอนุญาตก่อสร้างคอนโดวอเตอร์ฟรอนต์โดยมิชอบดังนั้นดังนั้นดังนั้น
ก็มีความผิด
ปปช. จึงสรุปเรื่องส่งไปที่อัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการฟ้องร้องนั่นแหละ
ค่ะ ใช่
ก็มีการนัดหมายนัดหมายสี่กันยาจะต้องไปรายงานตัวต่ออัยการภาคสองเพื่อนำตัวส่งฟ้องต่อศาล
ส่งตัว ใช่ค่ะ
เมื่อไม่ไปออกหมายจับ จะสังเกตนะครับคดีนี้มันลากมาตั้งนาน แต่มา action กันอย่างแข็งแรงชัดเจนจริงจังขอออกหมายจับวันที่สี่กันยาเพราะอะไรเพราะสิบกันยาหมดอายุความฟ้องร้องถ้าติดชึ่งลากจนกระทั่งถึงสิบกันยาปปช.ก็ดีอัยการก็ดีอธิบายกับสังคมลำบาก
โดนด้วยเลย จะโดนด้วย แค่มาบั้นมาปลายทางแบบนี้คนก็วิจารณ์แล้วนะ
ก็แค่นี้นี่แหละ
ทำไมตั้งนานทำไมไม่ทำ
ก็แค่นี้นี่แหละ
นี่อายุความ สิบห้า ปีจะครบ สิบ กันยาแล้วนะ
มันเป็น
ไม่ใช่อายุความน้อยๆนะ
มันเป็นฉากสุดท้ายของตระกูลการเมือง คุณปลื้มแห่งภาคตะวันออกหรือเปล่าเนี่ย แต่ละคน แต่ละคนในตระกูลคุณปลื้มชะตากรรมอยู่ในสภาพกระเด็นกระดอนเหลือเกิน
ค่ะ
นะโอเคจบ